Good morning ค่ะ ขออนุญาตไม่ถ่ายหน้านะคะ เพราะว่าหน้าโทรม เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมาทำอาหารเช้าในตอน 10 โมงของเรากันนะคะ วันนี้เราจะทำเป็นข้าวต้มค่ะ เมนูโง่ๆแล้วก็ง่ายๆของเรา นี่นะคะ เราต้มน้ำเดือดแล้ว แล้วก็จะใส่ข้าวเข้าไปเลยค่ะ เราจะใส่ข้าวอันนี้นะคะ ที่เราหุงไว้เมื่อหลายวันก่อน ใส่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะบี้บี้ข้าว แล้วก็จะต้มเขาไว้แบบนี้นะคะ สักพักหนึ่ง หลังจากต้มไปสักพักนะคะ มันก็จะมีหน้าตาแบบนี้ แล้วก็จะปรุงรสด้วยเกลือค่ะ เราจะใส่ดอกเกลือนะคะ เนื่องจากเรามีแค่ดอกเกลือ ใส่เข้าไปแค่นี้แหละ และเราก็จะใส่หมูรวนของเรานะคะ เนื่องจากหมูเรามีรสชาติอยู่แล้ว เราก็เลยจะไม่ปรุงข้าวต้มแบบวุ่นวายมากค่ะ นี่นะคะ เราก็ต้องคนนิดนึง เพราะว่าดอกเกลือมันหนาแล้วมันก็ก้อนใหญ่ มันจะไม่ค่อยละลาย รสชาติมันก็จะมีความแปร่มๆนิดๆนะคะ เดี๋ยวตอนทานยังไงเราก็ต้องใส่ซอสปรุงรสหรือว่าน้ำปลาเพิ่ม เสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนการใส่ผัก เรามีแค่เซลเลอรี่นะคะ แล้วก็ใส่เซลเลอรี่เข้าไปเลย แบบนี้ เรียบร้อยค่ะ หน้าตาข้าวต้มของเราก็จะดูแปลกประหลาดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่พริกไทยป่นนิดหน่อยนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติ แค่นี้พอ สุดท้ายก็ต้องยอมโชว์ใบหน้าอันสวยงามนะคะ รสชาติจืดๆค่ะ ก็อร่อยแบบแปลกๆนะคะ กินๆไปก่อน ใช้ได้ค่ะ แต่เป็นความใช้ได้ที่แบบทานเพื่อประทังชีวิตเฉยๆนะคะ